เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend เจ็ดเก้าห้ากันด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่ากินโลกนั่นเองวู้ฮู้
Go read and touch some grass.
โอเค มาดูกันนะครับว่าใครจะกินหญ้าได้เก่งกว่ากันนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวดิถ้าเกิดว่าเขาพูดคำนี้เนี่ยมันจะเหมือนจากการกินหญ้ามันจะเป็นเหมือนการกินหญ้าที่เป็นเหมือนสัตว์ชนิดชนิดหนึ่งป่ะอ๋อไม่เอ่ยชื่ออ๋อไม่เอ่ยชื่อกันเลยกันนะฮะเละเราไม่ได้กินหญ้าหญ้าแบบนั้นนะเว้ยเออเฮ้ยเอ็งกินเร็วจังวะกันเอ็งกินเร็วจังวะ
แอะยาก
มันมีวิธีกินอยู่มันมีวิธีกินอยู่
อ๋อ อ๋อเฮ้ยใครไอ้นี่ล่ะใครเจอใครสามารถเอาสามารถปาของใส่ใส่เพื่อนได้เลยเอาป่ะเพื่อเพิ่มความสนุกเพิ่มเติม
หาไม่เจอเหมือนกัน ได้
เอาดิ เพราะมันมีให้ปลาของได้ไง เออใครมากินไม่ถึงวะ คลิปนี้ก็คือ
ใครมันโทรมาวะ
กินแบบว่ากินข้ากินหญ้าได้หมดเลยนะเอ้ยเดี๋ยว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 ผมเอ้ยโยนไงวะกด E เฮ้ยนี่
ไม่โดน
เรียบร้อยโอ้ยไม่โดนไม่โดนอีกโอ้โหไม่โดนอีกผมขึ้นบันไดก่อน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 กินอะไรแล้ววะเฮ้ยกินบันไดได้กินบันไดได้
ไม่โดน
มันก็กินได้
เรียบร้อยก็คือเออก็สมชื่อเลย Map Eat the World yes โอเคกินไปกินไปเฮ้ยบางอันมันกินไม่ได้นะเว้ยเท่าที่กูกดกดอะหรือเปล่าวะมันดูกินไม่ได้นะ
มันกินได้ทุกอย่าง
กูกดเสร็จสีเทาๆมันดูกินไม่ได้ยกเว้นกินหญ้ากินได้เดี๋ยวกูกดไม่โดนเองแค่นั้นแหละ ไอ้กันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วถึงเวลาถึงเวลาใครเจอเพื่อนสามารถโยนของได้นะครับผมแล้วว่านี่โยน <laughs> ไปโดน หนีแล้วหนีหนีก่อนหนีก่อน นี่มันจะสนุกอย่างนี้ละฮะโอเคหากินด้วยกัน
กินให้เยอะ
กินเยอะๆกินเยอะๆกินหญ้ากินหญ้าเฮ้ยดีว่ะ
ๆโอ้ยตัวเล็กจังวะ
เฮ้ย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 คุณอย่าคุณอย่าคุณอย่าครับคุณอย่าคุณอย่าคุณคุณคุณอย่าเอ้ยมันไอ้นี่โอเค เฮ้ยกินแทมโพลีนกันเพื่อน
โอ้ย
กินแทมโพลีนแทมโพลีนทำไมมันไม่เด้งเลยวะแทมโพลีนไม่เด้งเลยคุณต้องเด้งเอง ไม่บางอันกินไม่ได้นะ
อืมอืม
เฮ้ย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 อ๋อบางอันมันต้องแบบขึ้นอยู่กับเลเวลป่าวะเฮ้ยเองกินเท่าไหร่แล้ววะเองไซส์เองไซส์สองร้อยเก้าสิบกูกูเพิ่งสามเอง
กินเยอะๆอะ
กินไปกินไปกินไปกันกินไปกัน
อ่ะ
กินนี่ผมว่าโดนในกันเล่นงานแน่นอนนะท่านผู้ชม กินหนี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  โอ้โห กินกินก่อนกินก่อนกินก่อน เราจะกลายเป็นไททันมาค่ายกันได้หรือไม่นะท่านผู้ชมโอเค มาครับทำการกินไปเรื่อยๆเลยโอ้โหกระเพาะเองใหญ่มากเลยนะกันเนี่ย
โอ้ทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงอะบอกเลย
โอเค อ๋อ เดี๋ยวไปดูหน่อยชีวิตจริงเป็นไงท้องอย่างเงี้ย หยอกหยอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมโดนอ๋อตอนนี้ผมเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะฮะโอเคที่แปดสิบห้า เอาละ เอ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนใครปามาเนี่ยใครปามาอ่านช่องแชทดิมีใครพิมพ์อะไรมาไหมไม่มี เฮ้ยไอกอนเข้ามาไอการเจอเจอแล้วเจะตัวดีกอนมันจอยเข้ามา
เป็นวะ
เฮ้ยเดี๋ยวชิปเดี๋ยวไปแกล้งไอกอนกันปะ
ไม่ไม่รู้อะ
เจอไอกอนละเจอไอกอนแล้วกูเจอไอกอนละไอกอนมานี่เร็วกอนคลิปนี้ผมไม่ได้คอไก่กอนนะฮะก็เลยจะไม่ได้ยินเสียงกอนในคลิปนี้โอเคกอนมานี่หน่อยกอนมันเป็นมันเป็นไหนละ เอามันออกเฉยแม่อุตส่าห์จะอุตส่าห์จะยิงมาสักหน่อยเฮ้ยมีน้องแมวด้วยนะครับ ทำไมคลิปนี้คุณดูไม่ค่อยพูดเลยอะ
กำลังฟาร์มอยู่ครับ
อ๋อเห็นด้วยว่าแบบนี้น่าจะเป็นแบบแนวฟาร์มด้วยเลยนะฮะก็เลยผสมกับอีกคอมเมนต์หนึ่งเข้าไปเลยนะฮะนั่นก็คือแบบที่มีน้องๆคนหนึ่งเคยขอมาเหมือนกัน
เฮ้ย ขุดเจอของขุดเจอตังค์แล้ว
เฮ้ยเจอตังค์เลยเหรอ
มันมีโอกาสขุดเจอตังค์เหมือนกันนะ
เฮ้ยโอเค
นี่ได้ตังค์อีกแล้วเฮ้ยทางนี้ทางนี้ดูดูรุ่ง
รวยเลยเหรอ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 
ทางนี้ทางนี้ดูรุ่งว่ะแป๊บนึง
แอบไปกันก่อนถ้าผมเจอถ้าเราเจอกันนะฮะหรือการเจอผมไอ้กันสามารถทำผมได้เลยนะฮะเพราะกันเขาตัวสูงกว่าผมเยอะ เยอะเลยนะฮะ
โอ้ my god
ถ้าในชีวิตจริงกันก็น่าจะตัวสูงกว่าผมนะฮะใช่ไหมเอ่ย
สูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบกว่าเอง
จะร้อยเจ็ดสิบแล้ว
โอ้แรงไงสูงกว่า เห็นอย่างเห็นเห็นนะฮะ
โอ้ my bro chill
ดีนะไม่เห็น
my bro chill
แอบกัน
ใจเย็นเพื่อน
แอบกันแอบกัน ซุ่มศัตรูนะฮะซุ่มศัตรูแล้วใครยิงผมอะจังหวะนี้โอ้โหโดนน้องลูปปี้นะฮะยิงโดนโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 โอ้โหเจอกันเจอกันแล้วโอ้โหผมโดนเน็ตอย่างเดียวเลดี้อะไรวะสปินอ๋อชาวบ้านคนชอบเกม โอเคซึ่ง มันมีอะไรให้ซื้อบ้างโอ้โหมีแต่คนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมีกูตัวเล็กอยู่คนเดียวเนี่ยอย่าบูลลี่คนตัวเล็กอย่างเดียวโอเคปะ
ฮ่าฮ่า ได้ตังค์อีกแล้ว
โอเคอะอย่าบูลลี่คนตัวเล็กอย่างเดียว ห้ามบูลลี่ห้ามบูลลี่ห้ามบูลลี่โอ้กระเด็นไกลเหมือนกันนะแต่ตรงนี้คนไม่ค่อยมาว่ะท่านผู้ชมงั้นเรากินตรงนี้เลยดีกว่า อ่าเรากินตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม เรากินตรงนี้เลยไม่ค่อย ใครมันแกล้งกูวะกูเราบอกว่าคนไม่ค่อยมาไม่เอาสักกูตก map เลย <laughs> ไอ้การไอ้การตรงนี้ไหนเนี่ย
กินบ้านอยู่ครับ
อ๋อ โอเค คือผมยังไม่เจอคุณกันเลยนะแต่ก็ดีแล้วที่อย่าเจอ
อืม
<laughs> ที่อย่าเจอ คือถ้าเจอทีก็ให้ทุกคนนะฮะฝากวิ่งหนีด้วยนะครับผม <laughs> โอเค
มันเดินเร็วอยู่นะ
เออมันเดินเร็วคือทุกคนกินเหมือนตัวใหญ่นะยกเว้นเขาอ่ะเขากินแล้วเขาตัวยังตัวเล็กอยู่เพราะเขาเรียกว่า ไอ้นี่เราก็โดเนทได้ไงมันเลยนี่นิดนึงกินไปนั่นแหละ กินชิบชิบชิบนิ้วอุ้ยโดน โดนอยู่นะโดนอยู่นะกิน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 โอ้ยโดน เดี๋ยวลุกก่อนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นโอเค ลุยแล้วลุยแล้วเราต้องไปตรงจุดที่คนไม่ค่อยมีกินนะเอ้ยผมเจอคุณกันนะตอนนี้ผมต้องแอบคุณกันนิดนึงนะฮะคุณกันจะได้ไม่ต้องเดินมาทางผมนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบูลลี่ บูลลี่เหรอ
บุ ผมจะได้ต้องเจอคุณกันนะครับผม
ผมรอเลย ตาย
ฮะ
ตาย
มาถึงใครตาย
เราแต่ตาย
อ๋อ
โหโปรเกรสไปหมดเลย
ตอนนี้เราแอบกันอยู่นะฮะผมจะได้ไม่ต้องโดนการปาของใส่นะครับ เราจะได้รอดไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เอ กันเขาจะได้ไม่ต้องมาจัดการผมนะครับ กินไปเลยกินไปกินไป กิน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  ถามสี่แล้วกันอยู่ไหนผมก็ยังไม่เจอเหมือนกันนะแต่ผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมาแต่กันไม่รู้กันเห็นผมหรือเปล่าคุณเห็นผมไหมตะกี้
หยิบต้นไม้ไม่ได้
กินไม่รู้ผมคุณกันเห็นผมหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เราต้อง แอบนิดนึงนะฮะแอบคุณกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ชิบชิบ
โอเค กินต้นไม้ได้แล้ว
เอ้ยไอการกินต้นไม้ได้แล้วตอนนี้นะฮะเรากินกินพื้นหญ้าอยู่เลยนะฮะ คุณกันอยู่ไหนผมก็ยังไม่เจอแต่เสียงดังมากนะในเกมขออนุญาตลดเสียงสักครู่นะฮะโอเคโอ้ยใครเนี่ย โอ้ยแมว แมวตัวใหญ่มาก โอเค กินไปกิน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  กินเข้าไปกินเข้าไปเฮ้ยไอ้กันเดี๋ยวแอบกัน โอเค ไอ้กันตัวตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย เออนะฮะ อันนี้คือเราเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วไปดีกว่ากันไม่รู้กันเห็นผมหรือเปล่าโอ้ยอืม โดนจริงๆนะเนี่ย โอเค นี่เราตัวสูงแล้ว คุณกันนะ
ในไม่เห็นเลย
คุณเนี่ยคุณเนี่ยผมแม้กันหันข้างหลังดิ ผมว่าคุณใครสูงแล้วกันนี่ โอ้ยอืม รู้สึกจะเป็นคุณนะเนี่ย
เท่ากันเลย
โอ้
โง่โง่โดนโดนยิงเลยฮ่าฮ่า
โดนดีเฉย ลุกเร็วโอเค อุ้ยกลับมาศูนย์เหมือนเดิมเลย
ตัดต้นไม้
กลับมาศูนย์กลับมาศูนย์กลับมาศูนย์ว่ะ
ถ้าเราตายจะ
ถ้าตายก็คือ
โอ้โอ้
เอช พี เราจะต้องมาเริ่มใหม่
โอ้ โอ
เฮ้ย
้
กันกันยาไอ้กันยา
โอ้
ไอ้กันยาโอ้ยโดนในกันเล่นเฉยครับท่านผู้ชมสิบสามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ กินไปชิบงำงำงำอู้โดนเต็มเต็ม โดนโดน damage มากเลยนะฮะเนี่ย โอ้ยเอาตายจบเลยจบเลยนะครับโอ้โห
มีกินแต่ต้นไม้อู้มีตังค์อุ้ย
กี้ดื่มน้ำนิดนึงนะคอแห้งนะครับผม
อุ้ยโดนโดนในสองตัวนั้นโยนใส่
ไอ้รู้สึกว่าไอ้ตรงข้างหน้าน่าจะไม่ค่อยมีใครเขาเข้าไปนะเราจะแอบเข้าไปในนั้นกันนะครับท่านผู้ชม
เอ้ย
โอเคคราวนี้เราเข้ามาข้างในเดี๋ยวเจอ eater ท่านผู้ชม ผมเจอ eater เอ้ยเก็บ เรียบร้อย เก็บมาได้แล้วนะฮะ
เจอ pickaxe อ่ะ
เจอ pickaxe ในเกมไหมครับ เรียบร้อย tap to claim เอาละเราเคมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะนี้ถึงเวลาน่าจะขยายตัวได้แล้วล่ะ ประมาณนี้ เอาละเราเราเอาขนาดสูง ความเร็วในการเดิน ผมว่าความเร็วในการเดินดีกว่าแต่ว่ามันต้องกินเยอะนิดนึง โอเค อันนี้คือไซส์คือสูงกันมากครับท่านผู้ชม อันนี้คือเราจะต้องกินไปเยอะๆก่อนนะ เพราะตอนนี้เรามีตังค์อยู่น่าจะแปดบาทแปดร้อยได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ ไม่อยากเจอคุณกันนะฮะ เฮ้ยการที่นี่ที่ไหนเนี่ย ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เล่นมาให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อยากให้เล่น map อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม